สวัสดีครับ ต้องขอขอบคุณฝ่ายประชาธิปไตยนะครับ ที่เลือกคุณสุรชาติ เทียนทองพรรคเพื่อไทย แล้วก็อีกเอ่อ หลายพรรคนะครับ ที่เป็นฝ่ายของประชาธิปไตย แต่ คุณสุรชาติได้เสียงข้างมาก ก็คือน่าจะชนะไปเด็ดขาดแล้ว จากดูใน เอ่อเพจหรือว่าใน YouTube นะครับ น่าจะถ้าไม่มีอะไรผิดพลาดนะ น่าจะชนะขาด ก็โอเคนะครับ ขอขอบคุณด้วย เอ่อ เขตหลักสี่นะครับ ที่แก้ตัวสำเร็จ ก็แสดงให้เห็นว่านะครับ ฝ่ายประชาธิปไตยของเราก็ยังโอเคนะครับ ก็คือ ก็คือดีใจอ่ะบอกตรงผมก็ดีใจ ที่ว่าฝ่ายประชาธิปไตยเราชนะจะได้ ให้รู้นะครับ ได้ให้รู้ว่า รัฐบาลที่มาจากการเผด็จการ ไม่มีใครต้อนรับนะครับ และก็ไม่มีใครเอา ทั้งประเทศไทยและทั่วโลกนะครับ ต้องเน้นคำว่าทั่วโลก เพราะว่าไม่มีใครก็เอาจริงๆ ต้องให้รู้สำนึกนะครับ ว่าที่คุณทำมาเนี่ยแปดปีเนี่ย มันไม่ได้มีอะไรเกิดขึ้นมา ดีขึ้นมาเลยนะครับ คนคนจนก็ยังจนเหมือนเดิม แล้วก็ต้องลำบากเหมือนเดิม และลำบากกว่าเดิมด้วยครับ ต้องหาเงินกว่าจะได้วันวันหนึ่ง ก็ไม่รู้ว่าจะได้หรือไม่ได้ แต่คนที่ว่ายังมีงานทำก็โอเค ก็ยังก็ยังดี แต่คนที่ไม่มีงานทำคนที่ตกงานนะก็ หนักนะครับ บอกไปเลยว่าหนัก และเศรษฐกิจตอนนี้ก็คือ แย่มาก บอกได้เลย ต่างชาติก็ไม่เข้ามาลงทุน อะไรทั้งหลายแหละ ก็คือ ในประเทศก็ย้ายฐานผลิตไปทางเวียดนามไปอะไร ก็คือประมาณนี้นะครับ หลายๆเพจหลายๆสำนักก็ สรุปให้ฟังแล้วผมก็มาสรุปคร่าวๆ ก็คือง่ายๆรัฐบาล ออกไปเถอะครับ คุณไม่มีประสิทธิภาพในการบริหารประเทศนี้ คุณเป็นเผด็จการทหารใช้ปืนยึดอำนาจเข้ามา และบริหารแปดปี ไม่มีอะไรดีขึ้นมาเลย เอาง่ายๆครับ ออกไปครับผม ออกไปเถอะ ถ้าไม่ออกดีๆ ถ้า นั่นมาก็คือ ต้องตรวจสอบทั้งหมดนะครับ คุณทำอะไรไว้มั่ง คุณทุจริตอะไรไว้มั่ง ผมไม่เชื่อครับว่าคุณไม่ทุจริต คุณต้อง ตรวจสอบและอะไรทุกอย่างต้องว่ากันไปตามกระบวนการยุติธรรม และกระบวนการยุติธรรมต้องยุติธรรมจริงๆนะครับ ไม่เลือกปฏิบัติกับฝ่ายใดๆ คือคุณต้องได้รับผล ที่คุณกระทำมาทั้งหมด ทั้งหมดนะครับ เน้นว่าทั้งหมด คุณต้องรับผิดชอบทั้งหมด และการที่ทำให้ประเทศพังพินาศขนาดนี้เศรษฐกิจพังพินาศขนาดนี้ ก็คิดเอานะครับ ทั้งฝ่าย ที่ เป็นศาลหรือตุลาการอะไรก็แล้ว ทั้งหลายแหล่ ต้องเป็นธรรมนะครับ เอียงเข้าข้างใดข้างหนึ่งไม่เอานะครับ ขอความเป็นธรรมนะครับผม แค่นี้ครับผมก็ฝากไว้นะครับรัฐบาล คุณไม่มีประสิทธิภาพลาออกไปเถอะ ตามนี้นะครับ ขอบคุณคนที่กดไลค์กดแชร์นะครับ แล้วก็กลุ่มน้องๆที่เราได้พูดคุยกันไว้นะครับทุกกลุ่ม ขอบคุณมากๆที่มากดไลค์กดแชร์ให้เออขอบคุณครับผม แล้ว ถ้ามีโอกาสก็อย่างที่พี่พี่เคยทำตามที่พูดไว้นะครับผมทุกอย่าง ขอให้กดไลค์กดแชร์ แล้วก็ กด ซับสไครบ์ กดติดตามให้พี่ได้ถึงพันคนเร็วๆให้พี่ผ่านกด YouTube ใหม่เร็วๆขอขอบคุณไว้โอกาสนี้ด้วยนะครับผมขอบคุณครับ